สวัสดีครับ ล้อชุดนี้ก็เป็นของ Xmax นะครับ น้องเขาเรียนอยู่มมสครับ มหาสารคามนั่นแหละ ทำเป็นสี จี ที ครับ สี จี ที ตัวย่อก็น่าจะประมาณ Green Tea มั้งครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าคนเรียกเขาเรียกว่าไง ก็เรียกเป็นเขียวมิ้นท์แคนดี้แล้วกัน ลอกสีทุกอย่างเสร็จ ยิงทราย เปิดผิวก็คือแช่น้ำยาเคลือบรูเหมือนทุกครั้งที่เราพูดกันครับ แต่ทีนี้ก็มาอบไล่ชื้นครับ ติดเทปหน้าสัมผัส แล้วก็มาลงเป็น layer แรกก็คือสีที่เราอยากได้ครับ นั่นก็คือสีเขียวมิ้นท์แคนดี้เนาะ ผมขอเรียกเป็นเขียวมิ้นท์แล้วกัน น่าจะง่ายกว่า เหมือนเดิมครับล้อ Xmax พยายามเน้นตรงซอกกลางก่อนครับ ก็คือฟรีปืนทิ้ง เช็คละอองสี แล้วก็กดไกจากข้างในครับ แล้วดึงปืนออกมาแค่นั้นเอง ตรงร่องนะสำหรับผมนะ layer แรกผมอบที่ สองร้อยองศาสิบนาทีครับ ต่อมาก็มาลง clear ก็สังเกตในคลิปนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นว่าผมจะไล่อัดซอกก่อนครับ แล้วค่อยมาพ่นข้างนอก มันจะทำให้พ่นง่ายครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเพื่อนๆใช้พวกปืนบอร์ดจีนอ่ะ น่าจะเจอปัญหาการคุมอุณหภูมิไม่ดีแล้วก็พ่นสีไม่ค่อยติดครับ หรือพ่นไปแล้วอาจจะไปกระอักตรงรูข้างในก็พยายามเช็คครับ ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบ องศา คืออุณหภูมิที่ดีสุดสำหรับปืนจีนละเท่าที่ผมเคยทำนะ คือ เจ็ดสิบห้า เวลาเราพ่นไปต่อให้มันอ้วกครับ เรายังสามารถเป่าออกได้ แต่ถ้ามันเลยไปประมาณ แปดสิบ องศา เวลาเราพ่นไปก็คือสีมันจะละลายเลยครับ ละลายแล้วมันสีมันติดก็จริงครับ ขึ้นเฉดก็จริง แต่แค่ว่าถ้าเราอัดไปมากๆครับ มันจะเห็นเป็นฟองอากาศของเนื้อ clear เนาะ มันจะเป็นเขาเรียกว่า clear ไหลอะ ก็ระวังตรงจุดนี้แล้วกันครับ เฉดผมอบที่ สองร้อยองศาสิบนาทีนะครับ ก็โดนไฟก็ประมาณนี้ โดนแดดก็เป็นอีกเฉดหนึ่งครับ ก็ให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ส่วนตัวผม ผมเพิ่งจะทำเฉดนี้เป็นครั้งแรกครับ แต่เนื้อสีมันมานานแล้วแหละ อันนี้ลูกค้าก็ request มาเนาะ ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับที่เพจ เก้าสอง Powdercoat อยากทำอะไรก็ทักมาถามได้ครับ ผมอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ผมไม่มีหน้าร้าน เป็นแค่ห้องทำงานเล็กๆ งานรีบผมไม่ได้รับเลย งานผมค่อนข้างใช้เวลาอยู่ครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
Yago Beats, you drive me crazy.